นายกนัดหารือ 40 ซีอีโอ ใหญ่หาทางออกวิกฤตประเทศพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันพุธที่ 11 กรกฎาคม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบรัฐบาลตามปกติ และมีกำหนดการพบหารือกับภาคเอกชนในช่วงบ่าย โดยในเวลา 14 นาฬิกาจะพบกับคณะผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และกลุ่มบริษัท คิงพาวเวอร์ ซึ่งทั้งสองบริษัทมีกำหนดการที่จะเข้าพบเพื่อมอบสิ่งของและเงินบริจาคสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล หลังจากนั้นในเวลา 14:20 น.นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานการประชุมหารือร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและ 40 ซีอีโอ เรื่องการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้อง PMOC ชั้น 2 ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล โดยมีตัวแทนจากภาครัฐที่จะเข้าร่วมหารือได้แก่นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ รายงานข่าวจากสภาหอการค้าไทยเปิดเผยว่าตัวแทน ซีอีโอ ที่จะหารือกับนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ประกอบไปด้วยนักธุรกิจชั้นนำหลายคนเช่น นายอิสระว่องสุกุศลกิจ ประธานกิตติมศักดิ์บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัด นายการินสารสิน ประธานอาวุโสหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย นายสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ประธานกรรมการบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน และบริษัทอื่นๆอีกจะเป็นจำนวนมาก